โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการแรงเงาของการดำเนินการของเซต ซึ่งเรื่องนี้มันความหมายว่าอะไร แน่นอนแน่นอนลูกตอนที่เราทำเรื่องตอนวาดรูปแผนภาพเวนออยเลอร์เราก็วาดแบบนี้ ถูกไหมครับ เป็น 3 เซต 2 เซตแล้วแต่ ทีนี้คำถามสมมติกูถามว่า A union B คือส่วนไหนบ้าง ถูกไหมครับนั่นแปลว่าเรื่องนี้เราจะเรียนส่วนนี้กัน โอเค ทีนี้ทฤษฎีไม่ต้องเรียน เอาตัวอย่างเลยนะครับ ขึ้นตัวอย่างที่หนึ่งครับ ตัวอย่าง จงสร้าง แผนภาพ แวนออยเลอร์ ต่อไปนี้ครับ อ่ะ ขึ้นข้อที่หนึ่งเลยลูก ข้อที่หนึ่งสมมติครูอยากให้น้องหาให้หน่อย A intersect B อยู่ตรงไหน แน่นอนการจะวาดการจะแรงเงาได้ น้องต้องวาดอะไรก่อน น้องต้องวาดแผนภาพเวนออยเลอร์ก่อนถูกไหมลูก ซึ่งข้อนี้มีกี่เซตครับก็ต้องดู มี 2 เซตคือเซต A กับเซต B นั่นแปลว่ากูวาดรูปเลยครับชึบวาดรูป ซึ่งถ้า A กับ B ต้องทำไมกัน ก็คือวาดให้มันเป็นไงกันลูก ซ้อนกันนะครับ ทับกัน ซึ่งอย่าลืมเขียน universe ด้วยเนาะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปแน่นอนครับ ถามว่า A intersect B อยู่ตรงไหน น้องรู้ไหมอยู่ตรงไหน รู้ไหม A intersect B ความหมายคืออะไร intersect คือส่วนที่มันซ้ำกัน ถูกไหมครับ ถามว่า A กับ B ตรงไหนที่มันซ้ำกันลูก ก็คือตรงกลางตรงนี้ แปลว่าคำตอบของเราคือระบายสีตรงกลางครับ โอเคไหม แต่ถ้าเรานั่งคิดแบบนี้นั่งดูความหมายแต่ละอันมันมั่วไหม มันมั่วนะ แปลว่าครูมีอีกวิธีหนึ่งครับ ในการให้น้องคิดและง่ายขึ้น คือ ครูจะให้พื้นที่ทั้งหมดนี้แทนเป็นตัวเลขครับ ครูจะให้พื้นที่ข้างนอกนี้ทั้งหมดแทนเป็นเลข1ครับ โอเค ต่อไปพื้นที่ตรงนี้ครูจะแทนเป็นเลขอะไรดี เลข2เรียงเลยครับ เลขตรงนี้ไม่ได้บอกว่ามันมีเลข1เลข2นะ แต่หมายถึงว่าพื้นที่ตรงนี้เรียกเป็นเลข1พื้นที่ตรงนี้เรียกเป็นเลข2ตรงกลางนี้เรียกเป็นเลขอะไร3แล้วก็อีกอันนึงเป็นเลข สรุปแล้วมีกี่พื้นที่ มี4พื้นที่ หลักการก็คือทำแบบนี้ครับ ขออนุญาตขี้โกงขยับนิดนึง วิธีการก็คือเราจะไปดูว่าในวง A มีอะไรบ้าง ถามว่าวง A ถ้าเกิดวง A วะวง A มีเลขอะไรบ้างครับถ้ากูวง มี 2 กับ 3 น้องเอา 2 กับ 3 เขียนไว้ด้านล่างเลยครับ มี 2 กับ 3 โอเคไหมขั้นตอนต่อไป วง B มีเลขอะไรบ้างครับลูก
3กับ4
มี 3 กับมี 4 3 กับ 4 โอเค ทีนี้คำถาม intersection แปลว่าคืออะไร ซ้ำกัน มีเลขอะไรซ้ำกัน
3
มีเลข 3 ที่มันซ้ำกันอยู่ เห็นไหมครับ แปลว่าคำตอบข้อนี้ตอบพื้นที่อะไร พื้นที่ 3 น้องก็แค่เอาคำตอบไประบายสีครับ ครูก็ระบายสีพื้นที่ 3 เลย จบการทำครับ เสร็จ ซึ่งเหมือนเมื่อกี้ไหม เหมือนไหมลูกเมื่อกี้ เหมือนกันนะครับ ก็คือจบ วิธีนี้จะง่ายกว่า เพราะน้องจะแทนพื้นที่เป็นตัวเลขและจะไม่งง โอเคไหมลูก ทีนี้เราขยับความยากขึ้นนิดนึงครับ สมมติครูให้ข้อที่ 2 A complement ลบ C เอาเข้าไปลบ B ครับอ่ะเอา 2 เซตก่อน เดี๋ยวทำ3เซตนะครับ อ่ะทีนี้เริ่ม แน่นอนข้อนี้มีกี่เซต2เซต ตอนวาดรูปน้องพยายามเว้นพื้นที่ข้างล่างตรงนี้ไว้ลูก เพื่อทำอะไร เพื่อคิดเลขต่อเดียว โอเคไหมครับนั่นแปลว่าให้น้องวาดข้างๆไว้ครับลูก อ่ะข้างๆนี้ เขียนกี่วง เขียนง่ายๆเลย 2 วงครับ มีวง A กับวง B ซึ่งที่หัวมุมเป็นตัว U หรือ universe นั่นเอง โอเคไหมครับ ทีนี้คำถามแน่นอนเรายังไม่กำหนดว่าพื้นที่ไหนเป็นเลขอะไรถูกไหมครับคำถามครูอยากให้เลขตรงกลางนี้เป็นเลข1ได้ไหม ได้อยู่ที่น้องอยากจะเขียนเลยโอเคไหมลูกครูจะให้ตรงนี้เป็นเลข2ได้ไหมข้างนอก ได้ข้างสองข้างนอกเป็นเลข2นอกเนี้ยทั้งหมดเป็นเลข2ตัวนี้เป็นเลขอะไรดี เป็น3แล้วแต่น้องจะกำหนดตัวนี้ก็เป็นเลข4อ่ะทีนี้คิดพร้อมครูครับแปลว่าทั้ง universe ของครูมีกี่เลข มี4เลขอ่ะคิดพร้อมครูครับเอา A ก่อน A เรามีเลขอะไรบ้าง มีเลข3กับเลข1เขียน3กับ1เลยครับ ต่อไปตัว B เรามีอะไรบ้าง B วง B ครับ B เรามี1กับ4หรือ4กับ1ได้น้องเลยอ่ะเขียนเป็น4กับ1แล้วกันนะครับทีนี้คำถามเราเอามาลบกันเลยได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะตัวนี้มันคือ A อย่างเดียวไอ้1กับ3อ่ะมันคือ A ถูกไหมลูกแต่เราต้องการตัวอะไร ต้องการ A complement ถูกไหมครับนะแปลว่าครูเอาพวก1กับ3พวกนี้ไหมเอาไหม ไม่เอาแปลว่าครูกาทิ้งครับแล้วครูเอาอะไรได้บ้าง แน่นอนเอาเลขอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่1กับ3ถูกไหมลูกซึ่งทั้งหมดนี้มันมี1ถึง4แปลว่าเหลืออะไรบ้างครูเอา มี2กับ4ที่ครูสามารถเอาได้โอเคไหมครับดังนั้นแปลว่าตัวนี้2กับ4เสร็จขั้นตอนต่อไปครูเอาตัวหน้าลบกับใครลูกลบกับตัวหลังซึ่งตัวหลังมีอะไรบ้าง มี 4 กับมี 1 3ว่า2ครัวไหม เอาเพราะตัวหลังไม่มีโอเคแปลว่า2ครูเอาครับ1คำตอบ4ครูเอาไหมครับ ไม่เอาเพราะตัวหลังมันมีเห็นไหมลูกเราจะเอาเฉพาะตัวหน้าแต่ไม่เอาตัวหลังโอเคไหมครับแปลว่าถ้าเลข4ตัวหลังมีตัวหน้าเราก็จะไม่เอาโอเคไหมลูกแปลว่าคำตอบเหลือแต่เลขอะไร เหลือแต่เลข2ครับ2อยู่ไหน2อยู่ด้านนอกเห็นไหมครับลูกหน้าที่ของครูก็คือแค่อะไรลูก แค่ระบายสีข้างนอกซึ่งครูต้องระบายให้หมดเนาะจริงๆอันนี้ครูขออนุญาตระบายแบบคร่าวๆนะครับจริงๆต้องระบายให้หมดนะครับลูกเนี่ยต้องระบายให้หมดเลย นะครับระบายสีให้หมด ให้อย่าให้มีสีขาวเสร็จแล้ว โอเคไหมนี่คือการระบายสีนะครับการแรงเงาอ่ะทีนี้ข้อที่3ข้อสุดท้ายครับรอบนี้เอาพี่เลนบ้างเอากี่เซตดี3เซตบ้างครับข้อสุดท้ายข้อที่3ข้อที่3ของเราก็คือครูจะให้เซตของครูเป็น A เอาพี่เลนนะ A intersect B แล้วไป union กับ C แล้วก็ C นี้ก็เป็น complement ครับเอาลำบากก็ไปเลยโอเคไหมลูกถ้าเกิดมี complement อย่าลืมระวังมันให้ดีนะครับอ่ะทีนี้ ข้อนี้มีกี่เซต3เซตคือมี A B C ตอนวาดรูปวาดไงครับ เหมือนเดิมนะเว้นข้างล่างตรงนี้ไว้นะครับเดี๋ยวไปคิดเลขอ่ะว่า3วง ช่อง7สีทีวีเพื่อคุณนะครับอ้าว1เอ้ยไม่เอาเอาสีดำดีกว่า1 2แล้วก็3 A B C ทีนี้ในแต่ละพื้นที่เราแทนเป็นตัวเลขได้ยัง ถูกไหมครับก็แทนเลยครับข้างนอกเป็นเลข1ตรงนี้เป็นเลข2นี้3อันนี้4นี่5อันนี้6นี้7แล้วก็8ครับพื้นที่เราแบ่งกี่ส่วนน้องก็แทนตามนั้นครับโอเคไหมลูกให้ทุกพื้นที่มันมีตัวเลขสำหรับการเรียกนะครับอ่ะทีนี้เริ่มเอาตัว A ก่อน A เรามีเลขอะไรบ้างเราก็วง A เลยครับใน A นี่มีเลขอะไรบ้าง2 3 5 6เขียนเลยครับ2 3 5 6เขียนลงมาตรงๆ B เรามีอะไรบ้าง B
สาม
3 4 6 7เขียนเลยครับ3 4 6 7ถามว่า2ตัวนี้เอามาทำอะไรกันแน่นอนเราต้องคิดในวงเล็บก่อนถูกไหมทำไงกัน
ซ้ำ
ซ้ำกันถามว่ามีเลขอะไรซ้ำกันครับ
สาม
มีเลข3กับเลขอะไรอีกเลข6แปลว่า2ตัวนี้เมื่อดำเนินการกันเสร็จแล้วคำตอบมีกี่ตัว2ตัวคือเลข3กับเลข6จบการทำสรุปข้างล่างไว้นะครับคำตอบเสร็จแล้วต่อไป C เราวงก่อนครับเรามีอะไรบ้าง C เรามีอะไรบ้าง
C มีห้า
5 6 7 8เขียนเลยครับ5 6 7 8โอเคไหมลูกทีนี้ถามว่า complement นี่หมายความว่าอะไร แปลว่าครูไม่เอาเลข5ไม่เอาเลข6ไม่เอาเลข7ไม่เอาเลข8ถูกไหมครับถามว่าครูเอาเลขอะไรได้บ้าง ก็แน่นอนก็คือไม่เอาเลขไอ้พวกนี้ถูกไหมครับซึ่งทั้ง universe เรามีทั้งหมดกี่เลขตอนนี้ มี1ถึง8ถูกไหมครับแปลว่าครูไม่เอาพวกนี้เลขที่ครูเอาเหลืออะไรบ้าง เหลือ1 2 3 4 5ไม่เอา6ไม่เอา7ไม่เอา8ไม่เอาเหลือ9แล้วก็10ตามนี้โอเคไหมครับทีนี้2ตัวนี้ครูเอามาทำไงกัน ครูมีก้อนหน้ากับครูมีก้อนหลังก้อนหน้าคำตอบคือครูตรงนี้ก้อนหลังตามนี้เอาทำไงกัน union ก็คือการเอามารวมกันถูกไหมครับแปลว่าเอาคำตอบทั้งตัวนี้และตัวนี้มารวมกันได้หมดเอามารวมกันครับคำตอบคืออะไรรวมกันแล้วคำตอบเป็น มี1 2 3 3มีกี่ตัว3มี2ตัวเขียนแค่กี่ตัวตัวเดียวพอ9เอาไปตัวหนึ่งโอเคไหมลูกไม่เขียนซ้ำเนาะต่อไปก็4แล้วก็ แล้วก็4เสร็จก็มา6โอเคไหมครับ6แล้วก็อะไร แล้วก็9นะครับแล้วก็10นะครับจบการทำอุ้ยเดี๋ยวมี10ด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวผิดแล้วนี่มี9กับ10ไหม ไม่มีเอาผิดแล้วครูผิดแล้วผิดแล้วเอาออกแปลว่า9กับ10นี้ไม่มีนะครับเอาออกแปลว่าเหลือแค่อะไร อันนี้คำตอบคือ1ถึง4อันนี้มี3ถึง6ก็รวมกันเป็น1 2 3 4 6ระบายเลยครับ1อยู่ข้างนอก ระบายหมดนะขอระบายคร่าวๆนะครับ2อยู่ตรงนี้3อยู่ตรงนี้4อยู่ตรงนี้5แล้วก็6อยู่ตรงนี้โอเคไหมครับแปลว่าส่วนไหนที่เราไม่ได้ระบาย5 7 8ตรงเนี้ยครูไม่ได้ระบาย โอเคไหมลูกดังนั้นนี่คือวิธีการคิดงงไม่งง งงไหมไม่งงนะเดี๋ยวลองให้พวกเราไปลองทำแบบฝึกหัดดูนะครับอ่ะโอเคดังนั้นคาบนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับหัวหน้า